ฮะรับแดดเหรอ รับแดดเหรอ รับแดดเหรอ ง่วงเหรอ คิดถึงล็อกกี้เปล่า ไปเที่ยวไหม ไป Let's go สวัสดีทุกคน อุปกรณ์พร้อม รู้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาขโมยอะไรบ้างที่สวนบ้านแม่เล็ก อันนี้คือลูกสมอ ต้นสูงมาก ไม่สามารถเก็บได้นะ คือเราต้องรอฟ้าประทานว่าเขาร่วงหล่นลงมา ซึ่งตอนนี้เห็นแค่ลูกเดียว โอเคค่ะ แล้วก็ต้นไม้ที่อยู่ในกระถาง อันนี้เลย ได้ไปคือชะพลู อันนี้น่าจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ว่านอะไรสักอย่างไม่รู้ น่ารักดี อันนี้กะเพราขาว เอาไป3นะทุกคน จำไว้ว่าเดี๋ยวมันต้องรอด จิบเลย
หมดละ
ขอเอากิ่งนี้กลับได้ปะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
เอากลับเนี่ยเอาใส่รถกูได้ใช่ไหมเนี่ย
ใส่รถได้ใช่ไหม นี่ คือเป็น
ถ้ามึงเอาถือขึ้นคอนโดได้ก็โอเคอะ
เขาเรียกว่าเป็นพืชอะไรนะคะกำลังจะทำปุ๋ยหมักปะ
ถ้า
ถอนต่อไป
เอาขึ้นคอนโดได้ก็โอเคแหละ
อันนี้คือเป็น ถังน้ำเก็บไว้ใช้สำหรับ
รดน้ำต้นไม้
รดพืชผักเท่านั้น
จ้ะ
ไม่ได้เพื่อใช้งานใช่ไหม
อืมน้ำฝนน้ำฝน
อันนี้เป็นต้นหมากนะทุกคน หมากเคี้ยวใช่ไหม หมากที่เคี้ยวพลูปะ
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันเคี้ยวได้หรือเปล่า
แต่มันดูเล็กๆไงแต่พวงมันเหมือนใช่อ่ะ
น่าจะไม่ใช่อ่ะ เหรอ
ที่จะแนะนำคืออันนี้คือนวัตกรรมของคุณแม่เล็กค่ะ ศึกษามาจาก YouTube ในการ กำจัดวัชพืชแมลง
ดักแมลงวันทอง
ใช่ แมลงวันทองที่จะมากินมะม่วง สารยา
อ่ะ
สารยา สารยา ชี้ไปที่ลูก มีไหม ลูกอยู่สูงมากทุกคน
มองไม่เห็น
ฮะ แล้วก็นู่นนู่นนู่น โชคอนันต์ แล้วก็โชว์ในมือสิ อยู่ในมือโจ้ เนี่ยโชคอนันต์ แล้วก็คือโชคของฉัน เพราะฉันจะเอากลับไปด้วย นี่คือเตรียมมาแบบเหมือนเต็มที่เลยนะ อ่ะ อันนี้เมื่อกี้เพื่อนโจ้บอกว่าเขาคือต้นนมแมว
นมแมว
อันนี้คือลูกของเขานะ ทานได้นะทุกคนถ้ามันสุกแล้ว มันจะเป็นพวงพวงอย่างเงี้ย อันนี้เอาทั้งพวงเลยแล้วกัน แล้วเราก็ต้องบ้วนเม็ดมันทิ้ง เม็ดมันเป็นแบบนี้ทุกคน
<laughs> ต้องนี่ด้วยเหรอถ่ายด้วย
ใช่ใช่ใช่เม็ดมันเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็มีดอกด้วย นี่คือดอกของเขา
คล้ายๆจำปาจำปี
คล้ายๆพิกุลคล้ายๆพิกุลป่ะหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะซูมไม่ได้ หอมอยู่
สังเกตไหมคะว่าเนี่ยคือพืชผักสวนครัวกินได้รั้วริมรั้วบ้านเลยกะเพรา พริก โอ้พริกงามมาก ดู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 เขียวเต็มต้นเลย ดูกิ่งนี้สิ โอ้ my god โควิดก็ไม่กลัวละ มีของกินละ อันนี้เด็ดสุด ทาลิงเพง
มีไหมนี่ไงมีอันนึง
ไหนเอ่ย
มีอันเนี้ยอันนึงเนี่ยอันเนี้ย
นี่ใช่ไหมอันไหนที่เก็บได้
เนี่ยอันนึง เนี่ยอันนี้ก็ได้แล้วกินมาเถอะ
จะเก็บหนึ่ง สอง
ข้างล่างได้อะเออ
สามอันนี้เนาะ อันเล็กๆไว้ให้เขาโตสี่
จริงมันใหญ่กว่านี้แหละแต่ว่ามัน
อุ้ยต้นเขาแค่นี้ก็
น่าจะ
โอเคแล้วนะ ห้า
หาวร่วง
แป๊บนึงนะ คือทุกอย่างแบบว่าถือเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย ประเด็นคือเอาไปเนี่ยจะรอดไหม
ครบยัง
อ้าว ทำไมอ่ะ
ครบยัง
อันนี้ตะลิงปิง
อืม
ถือจอบด้วย แล้วก็ถือตะกร้าของฝากด้วย
อืม
นี่คือน่าจะเป็นพริกชี้ฟ้านะดูจากใบเขา งามมาก
มันไม่เห็นจะชี้ฟ้าเลยแม่งลงดิน ชี้ลงดิน
หรอไม่เหมือนต้นเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้ชี้ฟ้านะ
<laughs> เออ
อันนี้คือมัลเบอรี่ ต้นมอน ดอกแก้ว ดอกปีบ เริ่มไม่มีละ
ดอกปีบอยู่ข้างบน
ตอนยอนตอน อันนี้คือเริ่มสติไม่มีละ
มึงกินเหล้ามาเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้ยกินเหล้าได้ไงหมอสั่งห้าม
โถ
อันนี้เรากำลังจะข้ามคลองกันทุกคน
คลองอะไร
คลองอะไรที่เขาเรียกต้นอะไรนะ
คลองโคลน
คลองดิน
อืม
ค่ะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรอ่ะไม่รู้ นั่นต้นยอ
อ๋อใช่ใช่ใบยอ
ต้นยอ
อันนี้
อันนี้ผักโขม สุดยอด สุดยอดของผักที่มีวิตามินและมีประโยชน์
เนี่ยเราบอกแล้วให้เก็บชาพูตรงนี้
ไหน
เนี่ยเต็มเลย
เออจริงด้วยว่าต้นมันดูแข็งแรงว่ะ เออ อันนี้ใบสวยมากแต่ไม่รู้เรียกต้นอะไร แต่อันนี้เขารู้
อะไร
ผักไชยา หรือเขาเรียกว่าคะน้าเม็กซิกัน
ถูกต้อง
คงงั้นแหละนะ มีประโยชน์และอายุยืนมาก เก็บกินได้ตลอดจะไปผัดจะไปทอดก็แล้วแต่ มีสรรพคุณทางยามากมายเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
อืม
รู้แต่ว่ามันคืออะไร อันนี้คืออะไร มะเขือเปราะ คิดว่าน่าจะเป็นมะเขือเปราะหรือว่าเป็นมะเขือพวง
ไหน
ก็ต้นเนี้ย
เงียบก็ของบ้านเงียบอะ
เจ้าของบ้านเงียบ อันนี้ต้นมะนาว
มะนาวไม่มีน้ำนะจ๊ะ
เฮ้ยเลมอนยูเรกาด่างเราจากใบไม้ที่น้องที่ได้จะมาจากมุกอะ
อ่า
ตอนนี้คือออกยอดใหม่แล้วนะ
ใบด่างเหรอได้เป็นหมื่นปะ ทำอยู่ในตอนนี้รัดดิโอ้ปลูกกล้วยด่างอะ
โอ้ยดูดิ แม่เขาปลูกพริก เหมือนนี่เลยอ่ะเป็นสวนพริกไปเลยอ่ะ
อืม
ผมคิดถึงตอนที่พริกมันออกหมดต้นนั้นอ่ะโคตรงามเลย
อืม
นั่นไงอ่ะเรามาอัปเดตกันต้นที่เราเอากลับไปแล้วโจ้ถามว่าอายุเขาเป็นยังไงบ้าง นั่นคือต้นนั้นอะ ต้นแก้วนามาหรือว่าสารพัดนึกหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ยังคงมีชีวิตอยู่แล้วก็มีลูกหลานเยอะแยะมากมายแล้วนะ นั่นแหละ จบเพียงแต่เท่านี้แหละ นั่นคือเจ้าของสวน ที่เรามาขโมย
อันนี้ช่วงอันนั้น
นี่คือแม่เล็กอะนี่คือสิ่งที่ขโมย
อ้าวแล้ว เอาไปปลูกขึ้นเหรอ
ก็ลองดูเอากะเพราไป3ต้นแม่ดูว่ามันจะรอดกี่ต้น
เออ
แล้วก็ ต้นชะพู
อืม
แล้วก็เก็บสมอเก็บตะลิงปิงอย่างละ 3-4 ลูกเขาเรียกว่ามาปล้น แล้วก็มากินข้าวฟรีด้วย
โทษนันเลยเหรอ
เออช่วงอันนั้น
เนื้อมันแข็งแล้ว
นั่นน่ะเดี๋ยวนี้มันเรื่องแข็ง
แม่นี่มันต้นอะไรอ่ะ
มันก็เป็นพวกภูด่างแหละแล้วมันพอมันขึ้นไปต้นนี่มันเลยใหญ่ไง
โย
สงสัยเลยว่าจะเอาไปปลูกที่ไหนของมันเนี่ย
ไม่เอาปลูกต้องปลูกไปเล็กๆแล้วเนี่ยที่ไหน
ไม่หนูจะลองไปเสียบน้ำดู
บ้าเหรอ
จะไปทำป่าอเมซอนไงแม่
คอนโดใหญ่เลย คอนโดใหญ่เหลือเกิน
เออใช่จะทำป่าในห้องไง
เออ อยู่ไปอยู่ไปมันออกจากห้องเองอ่ะ เตรียมไม่ออกจาก
ออกไปทางไหนอ่ะไปทางออกอ่ะระวังเตะหม้อเลยนะหม้อหน่อไม้
อืม อืม
เห็นไหมทุกคน เศรษฐกิจในครัวเรือน ทุกอย่างอยู่ในนี้หมด
อ่ะ
นี่คือโซนที่เราเคยมาเหมาทุเรียนกันนะ
อ่ะ
ไป วาง
จบ วางตรงไหนก็ได้วางเลย
อันนี้คือสวนมะลิเฮ้ยจะพาไปดูเงาะ
ง้อไหนอ๋อ อ่ะ
เงาะไหมล่ะ
เอ๊
เขาเรียกดอกอะไรอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว ง้อจำแรง
ชอบความเป็นเจ้าของบ้านไม่รู้มันจำอะไรไปอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่เอาไป ต้นนี้ กวักมรกต
ยังอยู่ไหม
อุ้ยงามจะเป็นสองกระถางใหญ่โตแล้ว
อืม วางตรงนู้นก็ได้เนี่ยตรงนู้นนะ
นั่นคืออะไร
โต๊ะนั่นคือโต๊ะ
เราอยู่ตรงนี้
นั่นคือโต๊ะ
ไม่ใช่
วางไปก่อนก็ได้
โอเคค่ะเพราะว่าต้องถ่ายคลิป แล้วก็ต้องเอาเสียมไปเก็บ
เออ จบยัง
จบแล้วค่ะขอบคุณ
<laughs>